แมวเจ็บขาไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไร คำถามจากทางบ้านนะครับ แมวเรามีอาการเจ็บขาหลังข้างซ้ายค่ะ อยู่ๆมันก็เจ็บเลย ไม่มีแผลใดๆหรือรอยใดๆเลยค่ะ ที่กังวลเพราะว่าแมวตัวก่อนอยู่ๆก็มีอาการเจ็บขาแบบนี้ แบบตอนกลางคืน อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เป็นเลย ผ่านไปสักพักก็เริ่มซึม ไม่กินอาหาร แล้วเขาก็ผอมลงมาก ผ่านไป3 เดือนก็เสียชีวิตเลยค่ะ พาไปหาคุณหมอโดยตลอดแท้ๆ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น แล้วแมวตัวที่เราเลี้ยงอยู่ก็เป็นอีกแล้ว จู่ๆก็เจ็บขาทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็อยู่ดีๆ เขาก็กลับมาเดินกระเพก นั่งนอนลำบาก เรากลัวว่ามันจะเป็นเหมือนตัวก่อน ทรมานใจจริงๆเลยค่ะ ไม่อยากให้เป็นอีก สัตวแพทย์หญิงศศิตาก็ได้เข้ามาตอบเรื่องนี้ไว้ว่านะครับ อาการขากระเพกเกิดได้จากหลายสาเหตุ 1. มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออักเสบหรือเอ็นอักเสบ 2. มีปัญหากระดูกหักหรือเคลื่อน ต้องเอ็กซเรย์ดูว่าหักตำแหน่งไหนหักอย่างไร และใช้การดามเฝือกได้หรือไม่ หากต้องดามเฝือกก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือน ถึงจะถอดเฝือก แต่หากต้องผ่าตัด แมวจะกลับมาลงน้ำหนักได้ที่ขา ส่วนใหญ่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่ากระดูกหักมานานหรือไม่ แล้วหักหลายตำแหน่งหรือเปล่า หลายตำแหน่งก็ใช้เวลานานขึ้น 3. มีปัญหาลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงขาทั้งสองข้าง อาการก็จะมีขาหลังเป็นอัมพาต พบในรายที่แมวเป็นโรคหัวใจ และปัญหาสุดท้ายข้อ 4 คือ มีปัญหาทางระบบประสาท แมวมักจะเดินขาลาก ขาสั่น ขาไม่มีแรง การวินิจฉัยใช้การตรวจเอ็กซเรย์ การตรวจระบบประสาท การรักษาหากเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบ ก็ให้ยาลดอักเสบประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็จะหาย ถ้ามีปัญหาเรื่องระบบประสาท ก็ต้องใช้ยารักษาระบบประสาท แต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาอื่น ก็อาจจะต้องใช้การผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ ถ้าเป็นพวกลิ่มเลือดก็ใช้ยาสลายลิ่มเลือด ยาลดปวด หากไม่ได้ผล ขาน้องแมวก็จะเริ่มเน่า เพราะไม่มีเลือดมาเลี้ยง สุดท้ายก็อาจจะต้องตัดขาได้นะคะ ถ้าน้องแมวของคุณมีปัญหาดังกล่าว และมันเกี่ยวกับระบบประสาท แนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดปวดลดอักเสบให้น้องแมวได้ แนะนำให้ทานควบคู่กับ calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก และบำรุงระบบประสาทโดยรวม ทำให้น้องแมวฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ